ครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีวันศุกร์นะครับอ่าหนาววันที่สองครับ แต่ หนาวลมหนาวมาวันแรกนะครับ วันนี้นะครับ อ่าทำให้ทุเรียนเครียดนะครับ ตอนนี้เพราะว่าลมแรงนะครับทำให้ทุเรียนเครียดและก็ส่งผลให้ทุเรียนออกดอกดีมากนะครับ ใครๆที่ไม่ได้ดอกนะครับ หนาวนี้ยังไงดอกมาแน่นอนครับ และมาเกินมาเตลิดมามากด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศ อ่าหนาวเย็น ส่งผลให้กับทุเรียนเครียดและออกดอกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครไม่ได้ดอกยังไงก็ดอกมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าอาอากาศสันทัดทำให้ทุเรียนออกดอกได้ดีนะครับ เป็นฤดูการออกดอกของทุเรียนครับ ตอนนี้อาจจะได้ดอกมากหรือดอกเตลิดเลยนะครับ ก็ส่งผลให้เราต้องได้มา <coughs> เลือกดอกนะครับ เพราะว่ามันจะออกเยอะงานก็จะเข้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะดอกไม่มานะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมาแล้ว ยังไงทุเรียนก็จะออกดอก อ่าตอนนี้ อ่าหนาวมากทำให้ทุเรียนเครียดนะครับ โอ้โหน่าสงสารทุเรียนมากเลยนะครับ ตอนนี้